สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าคะเรามาดูเป็นรีวิวนะคะ กางเกงสเวตเตอร์ค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ ห้าสิบสี่ บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะมาพบกันช่วงบ่ายนะคะ เริ่มต้นด้วยกางเกงสเวตเตอร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะ จี ยู ค่ะ ตัวแรก ลูกรักงานญี่ปุ่นค่ะ ลูกค้าจ๋าจี
ค่ะ
ยู เป็นขาจำสองตัวแล้วนะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ค่ะขาจำสองตัวแล้วนะ
ขาจำขาจำอุ้ยขาจำเหมือนกันตัวที่สาม
อ่ะขาจำเหมือนกัน น่าจะเป็นขาจำแบบล้วนเลยไหม
อาจจะมีคะ
อาจจะอา Uniqlo
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า Uniqlo นะคะ
อาจจะมีคะคะมาในนี้นะคะ จี ยู ค่ะป๊าด
แต่ว่ารอบที่แล้วกระสอบที่แล้วที่เปิดก็เป็นขาจำล้วนนะ
จียู Uniqlo อ๋อ
กระสอบนี้ก็อาจจะเป็นขาจำล้วนด้วยหรือเปล่าลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีเรื่องทรงขานะคะ
จียูค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นกางเกงสเวตเตอร์
ค่ะ
อาจจะมีทั้งจ้ำและไม่จ้ำนะคะลูกค้าจ๋าปนๆมาแต่เท่าที่ดูตัวนี้หยิบรีวิวมา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นจ้ำนะคะ
โอ้ โอ้ยนับขนาดนั้น
จียูค่ะ
จี ยู Uniqlo เอช
จี ยู ค่ะ
แอนด์ เอ็ม มีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ ต้นทุนเพียงแค่ ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแฟชั่นกีฬาหรือว่าแฟชั่นผู้ชายผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ กางเกงทรงนี้วัยรุ่นฮิตนะ
ใช่ค่ะ
วัยรุ่นชอบใส่ค่ะลูกค้าจะทรงแบบว่าวัยรุ่นเมกา
อุ้ย Converse ค่ะ Converse
วัยรุ่น Korea ค่ะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะโอ้ Converse ก็มา
อุ้ย Converse ค่ะน้ำ Converse Converse มีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์หลากหลายค่ะตอนนี้ผ้าสเวตเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าสเวตเตอร์
โอ้ค่ะ
ผ้าใส่ง่ายผ้าใส่สบายค่ะ
ค่ะ
ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ออกกำลังกายได้หมดค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo ค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกรักงานญี่ปุ่น
Uniqlo จี ยู Uniqlo จี ยู ไม่พักเลย แบรนด์ของเขามีคะมาอยู่ในนี้นะคะ แบรนด์ของเขามีมาหลากหลายเลยนะคะ จี ยู Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม Converse มีมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะใครสนใจรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้
ได้ค่ะ
หกพันห้าร้อย
ได้ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะซื้อสี่กระสอบมีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะซื้อเซ็ตสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเรามีราคาส่งให้ด้วย Uniqlo
อ่า Uniqlo เหมือนกันค่ะ น้ำค่ะ
โอ้โห
ช่วงน้ำพูดพี่ก็ Uniqlo Uniqlo เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สนใจรับกระสอบนี้นะคะ ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้หนูอยากจะพูดนิดนึง ว่าตั้งแต่หนูหยิบมาไม่รู้กี่ตัวค่ะลูกค้าจ๋ามีที่ไม่แบรนด์อยู่ประมาณตัวสองตัวนี่แหละลูกค้าจ๋านอกนั้นเป็นแบรนด์หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักและแบรนด์ที่เราไม่รู้จักส่วนใหญ่ก็จะรู้จักนะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็จะเจอเป็น
ใช่ค่ะ
จี ยู Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม นะคะอย่างอย่างนี้อันนี้คือ
Converse มีมาค่ะ
ไม่มั่นใจว่าแบรนด์อะไรนะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังมีป้ายแบรนด์อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยสวยเนาะ
ค่ะมาอย่างนี้แล้วสวย
เลิศอู้อันนี้มี มีเป็นสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนด้วยอาจจะคะคะมานะคะ
ค่ะมาอยู่ในนี้เลยนะคะ เป็นกางเกง free size ก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะส่วนใหญ่เขาเน้นเป็นเอวอย่างยืด มีเชือกผูกตรงนี้ เอส เอ็ม ใส่ด้วยกันได้ เอ็ม แอล ใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใช่โอ้โห Uniqlo ค่ะ
เอา Uniqlo อีกแล้วนะคะ
แบรนด์แบรนด์คือเยอะ
แบรนด์เยอะมากค่ะลูกค้าค่ะสนใจรับกระสอบนี้นะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ช่องทางในการ อา ซี เอฟ หลากหลายเลย ติดต่อพนักงานขายโดยตรงด้วยการ add ไลน์นะคะ ลูกค้าค่ะเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจสามารถเอาไป add ไลน์ได้ทุกเบอร์เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครรีบใครด่วนโทรเลยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าโทรเลยก็ได้ถ้าโทรก็ได้ด่วนได้เร็วเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะใครที่สนใจหมวดนี้
Uniqlo ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
แบรนด์มาค่อนข้างหลากหลายเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์แล้วก็จากที่หยิบมารีวิวก็จะเป็นขาจ้ำล้วน
ใช่ค่ะ
อาจจะมีไม่จำติดมาบ้างเล็กน้อยๆหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ
Uniqlo อีกแล้วค่ะ
ป๊าด Uniqlo จี ยู Converse Vans
ปาดแวนก็มา
Vans มีมานะคะ ลูกค้าค่ะ Vans มีมานะคะ ลูกค้าค่ะต้นทุนเพียงแค่ ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปขายตัวละร้อยก็ได้
Uniqlo ค่ะ
ตัวละ ร้อยยี่สิบ ก็ได้ ร้อยห้าสิบ ก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้านะคะ ว่าจะอัพทำราคาได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะและเรื่องไซส์ก็กำลังดีนะคะลูกค้าจ๋าไซส์กำลังดีนะคะเป็นเกรด A ค่ะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอค่ะ
ได้ค่ะ Uniqlo ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเปื้อนดำเอวยืดเอวเสียยางตายเชือกหายมีเจอนะคะ
ไม่เจอค่ะลูกค้าค่ะทางนี้ทางนั้นลองไปเช็คดูก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะ
จี ยูค่ะ
อ่ะ Uniqlo ค่ะ
ปา ดแบรนด์
แบรนด์ไม่พักเลยค่ะ
แบรนด์เยอะอะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวก็ Uniqlo Uniqlo จียู
อ่ะ
จี ยู นะคะ
อ่ะ คือแบรนด์เยอะอะแบรนด์เยอะมากแต่ว่าลูกค้าจ๋าถ้าเป็นงานสเวตเตอร์สีสันเขาจะประมาณนี้เลยนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
จะประมาณนี้สีสันจะไม่ฉูดฉาดเท่าไหร่รู้สึกว่าฉูดฉาดสุดก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
สีแดง
สีแดงนะคะ
สีแดงเลยนะคะ
ใช่ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นสีเทาเข้มสีเทาอ่อนสีดำนะคะสีกรมนะคะประมาณนี้สีขาวนะคะจะเป็นสีแนวนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับกางเกงสเวตเตอร์นะคะ
Uniqlo ค่ะ ค่ะ จี ยู ค่ะ
โอ้ อาดิดาสค่ะ
ป๊า
อาดิดาสก็มาค่ะลูกค้าจ๋า
ด ต้นทุน ห้าสิบสี่ บาทได้ Uniqlo จี ยู Converse Vans Adidas นะคะ แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
ใช่ค่ะจะมีเป็นสามส่วนสี่ส่วนคะมาด้วยนะคะลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาท Calvin Klein ค่ะลูกค้าจ๋า
บาท ป๊า
Calvin Klein ก็มานะคะตัวนี้เป็นขายาวสวยด้วยลูกค้าจ๋ามีแถบข้างแบบนี้ด้วย
ด อุ้ยสวยสวย
ของ Calvin Klein นะคะเลิศ มากนะคะ
ไม่ต้องบอกเลยว่าแบรนด์อะไร
อาใช่ไม่ต้องบอกเลย
แถบข้างก็บอกเลยค่ะน้ำค่ะ
คือ บอกเลยว่าเป็น Calvin Klein นะเป็นซีเครนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะเลิศเลยตัวนี้
ใช่ค่ะ ชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ หายไปชิ้นสองชิ้นไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าสายลุ้นนะคะสายชอบเปิดสายชอบตัดกระสอบลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีไม่เยอะนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะมีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าใครรีบนะคะใครอยากเอาไปขายนะคะช่วงนี้รีบเลยนะคะ
ค่ะ Uniqlo คะ
อ่ะไซส์ห่นูมาแล้ว
อุ๊ย
ไซส์หนูมาแล้วไซส์หนูก็มีนะ
ใส่ได้ น้ำใส่ได้ค่ะ เพราะมันเป็น
อู้ได้เลย
free size นะคะ
ได้เลยตัวนี้ได้หนูไซส์หนูเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ซื้อสี่กระสอบได้ส่วนลดด้วยได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
จี ยูค่ะ
บริษัทบัคเรานะคะ ถ้าลูกค้าเป็นสมาชิกแล้วนะคะ เป็นแล้วเป็นเลยนะคะ เป็นไม่มีวันหมดอายุนะคะ ลูกค้าค่ะ และก็จะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกๆเดือนด้วยนะคะ
Uniqlo ค่ะ ใช่ค่ะ มีโปรโมชั่นทุกเดือนอุ้ยทำไมแบรนด์เยอะจัง
ซาร่าค่ะ แบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะมาก
แบรนด์เยอะจัง
พูม่าค่ะ
จะเป็น Uniqlo เป็น จี ยู เป็น Zara เป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะคะเป็น Calvin Klein
ค่ะพูม่ามี มาค่ะ
จี ยู อีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าจี
ป๊า ด
ยู
แข่งแข่งกันนับแบรนด์เนี่ย
อ่า ใครที่ขายงานแบรนด์ล้วนสามารถเอาหมวดนี้ไปค้าไปเสริมได้นะ
ได้ได้ค่ะ
อาจจะขายตัวที่แบบไม่ใช่แบรนด์จะขายถูกๆหน่อยก็ตัวละร้อยนะคะ ตัวละร้อยยี่นะคะลูกค้าจ๋าตัวไหนเป็นแบรนด์ก็สามารถทำราคาได้ไอ
ค่ะ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว
ป๊า
อุ้ยเยอะจังอ่ะ
ดไม่พักเลยนะคะ เรื่องแบรนด์ของเขานะคะ เอาไปค้าไปเสริมในร้านได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถคัดแยกทำราคาได้อยู่ในนี้ต้นทุน ห้าสิบสี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ไม่มั่นใจว่าแบรนด์อะไรแต่ป้ายห้อยติดมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าต้นโอ้
โอ้ย
หลุดมือ
จี ยู ค่ะ
เกือบร้องเสียงหลงนะคะอ่ะต้นทุน ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ หกพันห้าร้อยบาท
ร้อยบาท
อุ้ยตอนแรกเพิ่งบอกลูกค้าว่าไม่ค่อยมีสีจะจัดลูกค้าจ๋ามาแล้ว
มาแล้ว สีแดงก็มีมา
อ่ะสีชมพูหวานแหววมาเลย
อาจจะมีคะมาบ้างนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าเน้นเป็นสีโทนที่สุภาพนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถแบบว่าเอาไปอัพทำราคาได้เลยนะคะ
อู้ เอช แอนด์ เอ็ม มาอีกแล้วค่ะ
วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ วัยกลางคนใส่ได้เลยนะคะ
ป๊าดแบรนด์ลูกค้าจ๋า
อ่ะ จี ยู ค่ะ
แบรนด์เลิศนะ
เรามาไล่ G ไล่แบรนด์อย่างเดียวไหมคะนะคะ
โอ้โห ถ้าไล่แบรนด์ทุกตัวนี่คือไม่จบนะวันนี้
ใช่ค่ะ
ไล่ไม่จบลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะมาก ใครที่ชอบกระสอบนี้
มิสโมค่ะ
สามารถ เอฟ กระสอบนี้ได้เลย แต่ว่าลูกค้าจ๋ากระสอบใหม่เรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีอ่ะอาจจะมากกว่านี้อาจจะน้อยกว่านี้อันนี้แล้วแต่กระสอบนะคะ
ได้เลยค่ะ เราไม่ได้การันตีค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจรับกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ
Uniqlo ค่ะ ป๊าดไม่พัก ไม่พักค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
จนก้นกระสอบแล้วก็ยังเป็น
Mossimo Uniqlo จี
โอ้โห
ยู Vans เอช แอนด์ เอ็ม Converse Puma Adidas โอ้โหแหวกแบรนด์
อ่ะหลากหลาย
แบรนด์หลากหลายจริงๆนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายมากนะคะสำหรับแบรนด์นะคะอย่างที่เราแจ้งรู้จักด้วยไม่รู้จักด้วยก็จะค้ากันมาแต่บอกเลยราคา
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทคือคุ้มมาก
คุ้มจริงค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์เป็นเนื้อผ้าใส่สบายใส่นอนใส่เดินใส่เที่ยวใส่ออกกำลังกายได้เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้ค่ะ Adidas ค่ะ
ต้นทุนห้าสิบสี่บาทต้นทุนห้ สิบสี่ บาทนะคะ คือลดมากค่ะสำหรับต้นทุนนี้นะคะ
ใช่ค่ะน้ำค่ะ Adidas Adidas มีแถบด้วยค่ะน้ำค่ะต้นทุน
โอ้โห
ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะแต่เรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็นงานแท้หรืองานเทียมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นให้ลูกค้าไปเช็คดูอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ อา จี ยู ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกสักคนละตัวสองตัวนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะไปแล้วแต่คือสวยจริงนะ
ค่ะ สวยมากค่ะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่อย่างที่น้ำแจ้งมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเปื้อนดำนะคะเอวยืดเอวเสียยางตายเชือกหายเชือกหลุดนะคะลูกค้าจ๋ามีเจอนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมีเจอบ้างนะคะ
อ่ะ โอเคค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงเนื้อผ้าสเวตเตอร์ค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลราคา หกพันห้าร้อย
บาทค่ะ
บาทนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ